สมาชิกสหพันธ์เลือกพัทยาเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นักกีฬาต่างชาติกว่า สามพัน คนร่วมชิงชัย วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี พลเรือโท นฤพล เกิดนาค เลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย นาวาเอกวิวัฒน์ ขวัญสูงเนินรองเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย และนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อ่างเก็บน้ำมาบประชัน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พลเรือโท นฤพล เกิดนาคเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย กล่าวว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ทาง อาแคด สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย ได้การจัดการแข่งขันเรือยาวสากลชิงแชมป์โลกรายการ สิบหก ที เอช World Dragon Boat Racing Championships Thailand สองพันยี่สิบสาม ประเภทการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองรายการ คือ หนึ่ง เรือยาว ยี่สิบ ฝีพายที่ระยะ สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน และ สองพัน เมตร สอง เรือยาว สิบ ฝีพายที่ระยะ สองร้อย ห้าร้อย และ สองพัน เมตร โดยการแข่งขันเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก แบ่งรุ่นการแข่งขันออกเป็น แปด รุ่นดังนี้ รุ่นทั่วไป รุ่นเยาวชนไม่เกิน สิบหก ปี ไม่เกิน สิบแปด ปี และไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี รุ่นมาสเตอร์ สี่สิบ ปีขึ้นไป ห้าสิบ ปีขึ้นไป และ หกสิบ ปีขึ้นไป และรุ่นเรือยาวคนพิการ ซึ่งจะเป็นการจัดการแข่งขันที่นักกีฬาเรือยาวสากลทั่วโลกต่างรอคอยมานานกว่า สี่ ปี เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดังนั้นการแข่งขันในครั้งนี้จึงเป็นการรวบรวมเอาสุดยอดฝีพายจาก ยี่สิบ ชาติ มาร่วมชิงชัยอาทิสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย จีน สวีเดน และสหราชอาณาจักรมีนักกีฬากว่า สามพัน คน ไม่รวมถึงผู้ติดตาม การจัดการแข่งขันครั้งนี้ทางสมาคมได้ให้ความสำคัญกับการจัดสนามแข่งขันการอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬา โดยเฉพาะการดูแลนักกีฬาเรือพายคนพิการ ที่จะเดินทางมาแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้เป็นครั้งแรก ด้านนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา กล่าวว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ร่วมมือกับทางสมาคมในการจัดงานครั้งนี้ ด้วยเมืองพัทยามีความพร้อมและศักยภาพในการรองรับการจัดการแข่งขันกีฬา ทั้งทางบกทางน้ำทางทะเล เป็นโอกาสอันดีที่ได้เตรียมการต้อนรับนักกีฬาต่างประเทศและครอบครัวที่มาเข้าร่วมการแข่งขัน จึงอยากเชิญชวนให้ชาวเมืองพัทยา ชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ เชื่อว่าจะมีทั้งนักกีฬาและผู้ติดตามมาเข้าร่วมกว่า สี่พัน คน ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการได้เป็นอย่างมาก นาวาเอกวิวัฒน์ ขวัญสูงเนินรองเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย กล่าวเสริมว่ากีฬาเรือยาวมังกรเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมและแพร่หลายไปทั่วโลก โดยเป็นกีฬานานาชาติประเภทหนึ่งที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงที่สุดในโลก มีนักกีฬามากกว่า สามสิบเก้า ล้านคนจากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก เป็นกีฬาที่เสริมสร้างการทำงานเป็นทีม ความสามัคคีระหว่างหมู่คณะ กีฬาเรือพายประเภทเรือยาวมังกรในปัจจุบัน ประเทศไทยมีนักกีฬาเรือยาวมังกรจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คน สมาคมมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสมรรถภาพของนักกีฬาเรือพายของประเทศไทย ให้สามารถสร้างผลงานได้ทั้งในระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยการส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยหันมาเล่นกีฬาเรือพายให้มากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์